ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
แต่แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ เมื่อกี้นะคะ เป็นบทสวดสรรเสริญองค์พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งวันนี้มา pick a card เลยว่าอุปสรรคอะไรที่องค์พระคเนศจะขจัดออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณการกดไลค์ การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับคุณแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ Nomsweetwitch 563556 นะคะ และวันนี้มีไพ่ทั้งหมด 3 กองให้เลือกนะคะ กองแรกคือกองน้องเอพิลค่ะ กองที่ 2 ก็คือกองน้องวินเลิฟนะคะ แล้วกองที่ 3 เนี่ยก็คือกองโรสค่ะโทษทีค่ะ กองน้องโรสนะคะ แล้วกองที่ 3 ก็คือกองน้องครีมเอพิลโรสครีมนะคะ ตั้งจิตสมาธิถึงองค์พ่อพระพิฆเนศองค์ปู่พระพิฆเนศนะคะ องค์พระพิฆเนศวรนะคะ ว่าอุปสรรคอะไรที่ท่านจะขจัดออกจากชีวิตเรา พระพิฆเนศจริงๆคือเทพแห่งอุปสรรค แต่ว่าท่านสร้างอุปสรรคมาเพื่อให้เราเรียนรู้และชนะอุปสรรค เพราะฉะนั้นท่านจะขจัดอุปสรรคอะไรออกจากชีวิตเรา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ กองแรกนะคะ กองแรกค่ะ กองแรก กองแรกน้องเอพริลนะคะ เรามาดูกันว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านจะขจัดอุปสรรคอะไรออกจากชีวิตคุณนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ Nomsweetwitch 5635 แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ อย่าข้ามโฆษณาเลยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเลี้ยงชีพแม่หมอเนาะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้กองนี้ก่อนนะคะ แล้ววันนี้คุณแม่ใช้กอง Gods and Goddess นะคะ เป็นไพ่ Oracle แนะนำค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันขอใช้ energy ของคนที่เลือกกองแรกก่อนนะคะ energy ของคุณค่ะ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ Four of Cups The Magician ค่ะ Six of Swords Reverse King of Pentacles และเป็นไพ่ Hangman อ๋อคนที่เลือกกองนี้ ถ้าไม่ใช่คนไกลบ้าน ก็อาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือแบบว่าไปทำงานไกลบ้านเหนื่อยมาก เป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่เกิดวันพุธอังคารพฤหัสศุกร์จันทร์ คุณน่าจะบูชาองค์ประถมบรมครูหรือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณก็ศรัทธาท่านมากเพราะว่าได้ไพ่ The Magician แต่ตอนนี้ energy ของคุณค่อนข้างจะเหนื่อยในเรื่องของการงานการเงินในบางท่านเนี่ยมีปัญหาที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับคนรอบข้าง กับคนใกล้ชิดนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่แม่มองเห็นมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยตรงที่ว่าตัวของคุณนั้นรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะที่อยู่ใกล้ตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะคะ ครอบครัวคุณดูแลทั้งหมดเลยค่ะ Hangman ขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ แล้วก็ต่อสู้อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตค่อนข้างจะเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้พอเป็นไพ่อัศวินเหรียญเนี่ย ต้องบอกว่าตัวเด็กถือเหรียญค่ะโทษทีเด็กถือเหรียญเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบน่าจะคิดในเรื่องของการเงินว่าแบบเฮ้ยฉันจะทำยังไงฉันจะมีอะไรที่มันดีไหมคุณอยากจะลงทุนทำเล่นหุ้น หรืออารมณ์ของคนที่แบบว่า คือคิดแต่เงินน่ะ คืออยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเพื่อเอามาเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวนะคะ หรือเอาไปใช้จ่ายหนี้สินความรับผิดชอบต่างๆ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่าท่านจะขจัดอุปสรรคอะไรออกจากชีวิตเราค่ะ องค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศคืออะไร องค์กเนศนะคะกเนศนะคะคุณแม่ชอบติดปากเรียกว่าองค์พระพิฆเนศกับพระกเนศนะคะองค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านเนี่ยรับรู้ถึงปัญหาของคุณหรือไม่นะคะ โอ้ เป็นไพ่ Hierophant คุณขอพรท่านอยู่ประจำอะค่ะแล้วก็ท่านรับรู้นะคะ แต่ตอนนี้ไพ่สองเหรียญบางสิ่งบางอย่างค่ะ มันเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือในลักษณะท่านกำลังจะยื่นมือช่วยเหลือคุณ เพียงแต่ว่าไพ่แปดถ้วยค่ะ มันอาจจะไม่ใช่หนทางที่เรียบง่ายสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าไพ่แปดถ้วยคุณจะต้อง move และคุณจะต้องเรียกว่าปฏิบัติตัวในลักษณะของ 1 แปดถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่ คือคุณห้ามย่อท้อต่อความยากลำบาก โอเค ต่อเห็นไหมขนาดถ่ายทำเมื่อกี้ก็มีสายเข้า มันเป็นอุปสรรคที่เราจะต้องฝ่าฟันค่ะ คือหนึ่งเลยคุณจะต้องไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากสองคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ คือคุณห้ามคิดอะไรเก่าๆแล้ว บางคนบอกหุยแม่หนูไม่เคยย่อท้อเลยค่ะ แต่หนูไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วคุณยังมีสองมือสองขา สองแขนหนึ่งสมองความคิด ต้องบอกว่าตัวคุณต้องค่อยๆเป็นค่ะ คือการรอคอยไพ่สามเหรียญต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวบางครั้งมันต้องเรียนรู้ชีวิตมากขึ้นกว่านี้นะ อย่าใจร้อนเด็ดขาด อีกอย่างหนึ่งเลยไพ่แปดถ้วยมันยังบ่งบอกว่า ถ้าตรงนี้มันไม่ดี คุณต้องโยกย้ายตัวเองออก บางคนอาจจะอยากแบบ อยากย้ายงาน อยากหางานใหม่ หรือในลักษณะที่เรียกว่าแบบ คุณคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากคุณเหนื่อยกับตรงนี้แล้วอ่ะ แต่ประเด็นเลยใดๆแล้วอ่ะแม่บอกเลยนะว่า Hierophant อ่ะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ keyword ตรงนี้เลยคือ ท่านรับรู้เห็นปะมันมีการร้องขอ มันมีการร้องขอ มันมีการสวดมนต์ มันมีการบนบานศาลกล่าว หรือมันมีการพยายามทำให้แบบท่านรับรู้แล้ว ซึ่งมองว่าองค์พระพิฆเนศของคุณอาจจะเป็นสีส้ม หรืออาจจะแบบว่าเป็นสีทองนะคะ หรือสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งแม่มองว่าอาจจะเป็นท่านั่งประทานพรอะไรอย่างเงี้ย แล้วท่านอะให้แน่นอนนะคะเนี่ยมันเป็นไพ่หกมันเป็นไพ่หกเหรียญ หกเหรียญในที่นี้คุณอะสวดมนต์พร่ำภาวนาถึงท่านอยู่แล้ว แล้วหกเหรียญมันคือการให้ เพราะฉะนั้นเวลาให้เนี่ยมันต้องมองอย่างนี้ค่ะ เวลาเวลาท่านจะให้มันต้องรอระยะเวลา แต่ยังไงคุณต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วย รู้ว่าทำอย่างไรถึงจะได้รับที่ดีก็คือในลักษณะของการพิสูจน์ตนเอง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ และบอกกับตัวเองว่าวันพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าเสมอ ทีนี้เรามาดูกันว่าท่านจะขจัดอุปสรรคอะไรออกจากชีวิตของคุณคะ9เหรียญ คุณลองลดทิฐิตัวเองลงนะ แล้วก็ลดความเป็นตัวตนของคุณลง2ดาบ สิ่งที่ท่านจะขจัดอุปสรรคเลยนะคะ อุปสรรคเรื่องการเงินนะคะ คุณน่าจะได้โชคลาภหรือได้เงินเข้ามา เพราะเป็นไพ่เหรียญขึ้นมาและเป็น The Hermit แต่ขอว่าคุณภาวนาสวดมนต์นั่งสมาธิให้ท่านมากกว่านี้ และ King ดาบ อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจอ เวลาเรื่องเงินนะแม่มองแบบนี้คุณขอเงิน แต่แบบคือคุณต้องการเงินเพิ่มใช่ไหม คุณจะต้องหาลู่ทางก่อนไม่ใช่แบบคุณจะรอเงินตกลงมาจากฟ้า ลองหาลู่ทางก่อนว่ามันจะเอายังไง ไม่ใช่แค่เสี่ยงโชคนะคะ อาจจะแบบหางานเพิ่มงานพิเศษหรือในลักษณะที่อาจจะลงทุนเล่นหุ้นต่างๆนะคะ บางทีแบบบางคนหวังแต่เงินหวยอ่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะ แต่คุณจะต้องรอพิสูจน์ตัวเองว่าคุณได้ฝ่าฟัน คุณได้ เรียนรู้กับการหารายได้เพิ่ม อุปสรรคการเงินของคุณเนี่ยจะคลี่คลายไปนะคะในไม่ช้านี้ จากหน้าไพ่เจ็ดถ้วย มันจะมีเกิดการปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น แต่จงจำไว้ว่าเงินมันไม่ตกมาจากท้องฟ้าต้องเดินไปหาเงิน แม่แต่หนูก็พยายามหางานหาเงินหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าทำให้อะไรที่มันเกินตัว สมมุติ คุณอยากได้เงินเดือนเยอะๆอ่ะแต่ประสิทธิภาพประสิทธิผลของคุณมันไม่มีอ่ะคุณก็ต้องเอาเงินเดือนที่เสมอตัว 2คุณอยากหาเงินได้เยอะๆคุณมัวแต่เล่นหวยมันก็ไม่ใช่อ่ะคุณลองทำอย่างอื่นดูไหมมันน่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่านะคะ และคำแนะนำของไพ่เนี่ย โอ้โห สีกฤษณะนะคะไพ่พระพรหมนะคะ สิ่งหนึ่งที่แม่อยากจะบอกคุณนะ พอไพ่3ใบเนี้ยมาพรหมลิขิตเนี่ยมันทำให้ เรียกว่าโชคชะตามันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณสบายมาตั้งแต่แรกแต่จงจำเอาไว้นะคะว่า เมื่อใดที่คุณมีความรักและความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้า ไม่ว่าคุณจะย่อท้อ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน คุณมองไปหาพระองค์ค่ะ คุณจะได้ มีความสุขและมีพลังแรงกายแรงใจสู้กับชีวิตต่อไป มันอาจจะพูดได้ง่ายนะคะแต่มันก็ไม่ได้ยากกับการที่เราจะปล่อยวางในบางเรื่อง และมองดีๆว่าที่ผ่านมาเราผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราผิดพลาดในทางไหนจงแก้ไขในทางนั้น บางคนอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แต่คุณไม่ได้ขยันนะคุณอยู่กับที่คุณกลัวนั่นกลัวนี่ บางคนอยากจะย้ายงาน แต่คุณก็ลืมดูไปว่าสถานะการต่างๆหรือแม้กระทั่งในสิ่งที่คุณไปสมัครงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณ คุณลองมองและ พิจารณากับสิ่งที่ผ่านไปและผ่านมาแล้วเอามาปรับเปลี่ยนแก้ไข พระพรหมผู้ลิขิตชะตาชีวิตพระเป็นเจ้าเนี่ย ลิขิตเราก็จริงค่ะแต่เราก็ต้องลิขิตตัวเองด้วยแม้ว่าบางคนไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สบายแต่คุณสามารถดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองไม่ลำบากนะคะแล้วกว่าจะเป็นพระกฤษณะอะค่ะ ต้อง เผชิญอะไรอีกมากมาย ต้องสู้ต้องทนนะคะไม่ว่าญาติพี่น้องจะรังแกหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องไม่เห็นด้วยพระองค์ก็ยังทนกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตจงมีความสุขกับทุกๆวันและมองอุปสรรคให้เป็นประโยชน์เพื่อฝ่าฟันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้และขอให้พระศรีคเนศนะคะองค์พระพิฆเนศวรองค์พ่อพระพิฆเนศวรองค์ปู่พระพิฆเนศวรประทานพรให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินขอให้ชีวิตคุณเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรขออุปสรรคนั้นเป็น บทเรียนเป็นการเรียนการสอนในชีวิตของคุณให้ต่อฝ่าฟันต่อไปนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะกองที่2นะคะก็คือกองน้องโรสนะคะเรามาดูกันว่า องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านจะขจัดอุปสรรคอะไรต้องเปิดเพลงก่อนเพื่อสรรเสริญพระองค์ กังกนปฏิเยนะโม
नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। मङ्गलमूर्ति मोरया।
มาค่ะ เรามาเริ่มกันว่าองค์พระพิฆเนศวรเนี่ยท่านนะคะ เอ๊ะน้องหมาไอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยได้ยินเสียงไหม ท่านจะขจัดอุปสรรคอะไรนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ทำไปนะคะ มีคนกวนตลอดเวลา เพราะว่านี่คืออุปสรรคที่เราจะต้องฝ่าฟันยังไงก็ต้องทำให้เสร็จ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ชาวนมสวีททาโร่นะคะ ผิดหวังทำเสร็จแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูคุณแม่เลือกกองนี้นะคะ ขอใช้ energy ของคุณหน่อยค่ะ Energy ของคุณนะคะ ได้ไพ่ของ Queen of Wands Two of Pentacles นะคะ ว้าว Queen of Pentacles ค่ะ Two of Swords Reverse แล้วก็เป็นไพ่ของ King of Swands คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม และชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่เกิดวันอังคารพฤหัสศุกร์พุธจันทร์ คุณเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากด้วย เหนื่อยตรงที่จะต้อง ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บางคนอาจจะหมุนเงินไม่ทันในช่วงนี้หรือเปล่า หรือลักษณะเครียดกับการเงินการงานรวมไปถึงว่าเอ๊ะฉันจะอยู่ยังไง ฉันจะทำยังไงต่อไป King of Wands ค่ะ แต่คุณก็ไม่เคยที่จะย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆเลยค่ะ เป็นคนที่สู้กับชีวิตมากๆค่ะ เป็นคนที่คิดรอบคอบ มีแผน มีระเบียบต่างๆ แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นไพ่ สองดาบ reverse แม่มองว่าในบางอย่างคุณกำลังเร่งตัวเอง และทำงานหนักมากจนเกินไปหรือในลักษณะที่เรียกว่า ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร บางคนมันทำทุกๆอย่างจับฉ่ายไปหมดเลย จนเหนื่อย จนไม่มีเวลาหยุดพัก บางคนก็ ทำอะไรหลายๆอย่าง จนไม่รู้ว่าตัวเองมีความสุขหรือไม่มีความสุข แต่รู้ว่าต้องทำคุณกำลังเอา ความสุขของคุณละลายไปวันๆแล้วคุณมานั่งถามหาความสุขอะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วความสุขมันอยู่เบื้องหน้า ของตัวคุณ ไพ่มันยังบอกอีกว่า ตัวคุณนั้น กำลังขาด ช่วงระยะเวลาของการพักผ่อน ความเหนื่อยหน่ายใจต่างๆคุณเป็นคนที่คิดเยอะมากๆเลยค่ะจนบางครั้งคิดเยอะมากจนเกินไปด้วยซ้ำนะคะเอ้ยตรงดีเหมือนโดนไพ่ด่าเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านรู้ไหมว่าคุณกำลังร้องขอพระองค์ King of Cups คุณไม่เคยร้องขออะไรเลยนี่ เนี่ย Nine of Pentacles Three of Swords คุณไหว้เพราะอยากไหว้ คุณไหว้เพราะรัก แต่ให้ The Jade Reverse แต่คุณแค่รู้สึกว่าขอให้แบบไม่ได้ร้องขอขนาดแบบขอเงินขอทองขออะไรแต่แบบ ขอแค่ให้มีความสุขไปในวันต่อวันแล้ว King of Cups ท่านนะรอให้คุณเอ่ยปากขอท่านอยู่ว่าเฮ้ย ลูก เจ้าไหว้ข้าแบบอารมณ์แบบเธอไหว้ฉันแล้วเธอก็ร้องขอฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยขอฉันสักหน่อยเอ่ยปากขอพรท่านสักนิดหนึ่ง ท่านจะช่วยดลบันดาลในบางเรื่องที่คุณติดขัดหรือกำลังจะชี้แสงสว่างให้แก่คุณ เผชิญปัญหาต่างๆที่คุณเจออยู่โดยเฉพาะปัญหาทางใจ นะคะคุณไม่ได้ร้องขอแต่คุณมองแล้วมีความสุขคุณรักท่านมากๆเลยอะองค์พระพิฆเนศของคุณ น่าจะมีสีดำนะคะ แล้วก็อาจจะมีสีชมพูด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นองค์แบบโลหะอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแบบสไตล์ที่บางคนไม่ได้มีความหายากต่างๆเป็นรูปภาพรูปปั้นบางคนปั้นมือเองด้วยนะบอกเลยบูชาเอง นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านจะประทานและขจัดอุปสรรคอะไรในชีวิตของคุณ Knight of Swords ความกลัว Four of Swords ความกลัว ความเหนื่อยหน่ายขจัดสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกจากชีวิตของคุณไพ่ Strength และประทานความเข้มแข็ง ประทานแรงใจให้แก่คุณเนี่ยเป็น Seven of Swords คุณไม่ใช่คนขี้เกียจค่ะ แต่คุณเป็นคนที่ทำอะไรในบางครั้งแบบถ้าจะไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำเลย มันจึงทำให้บางอย่างมันไม่ดำเนินไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านจะประทานปัญญาประทานแรงกายประทานแรงใจ แต่เพียงแต่ขอให้คุณเอื้อนเอ่ยโอมสีคเนสายานามะโอมสีคเนสายานามะโอมสีคเนสายานามะ สวดมนต์ และบอกกล่าวว่าคุณต้องการอะไรท่านรอให้คุณพูดอยู่นะฮะบอกเลย แสงสว่างในชีวิตจะมาเกิดหากคุณเริ่มเอื้อนเอ่ยปากขอให้องค์พระพิฆเนศวรช่วยเหลือคุณนะฮะคุณสวดมนต์น่ะแต่คุณไม่ได้ขออะไรเนี่ย ได้ไพ่มัสยะ ปลานะคะเป็นมัสยะอวตารคืออวตารหนึ่งของพระวิษณุ นะคะไพ่ พระแม่โพธิ์ศพและองค์พระพิฆเนศวรขนลุกมากคุณน่าจะบูชาทั้งพระนารายณ์ด้วยนะคะแล้วก็บูชาพระแม่รัศมี บูชาพระพิฆเนศด้วย แต่ประเด็นเลยใดๆแล้วอะค่ะ ท่านแนะนำว่าสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันไม่ใช่ความบังเอิญ นะคะจงขับเคลื่อนตัวของคุณด้วยพลังกายพลังใจ ที่สำคัญ จงเชื่อมั่นในตัวองค์พระพิฆเนศวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณกำลังกราบไหว้ จงขอถ้าคุณไม่อยากไม่รู้ว่าจะขออะไรนะคะเห็นไหมอุปสรรคมาหมาไอนะคะเดี๋ยวขอไปดูหมาก่อนแป๊บนึงนะคะน้องหมาไอ เห็นไหมคุณลูกคลิปนี้เอาจริงๆนะ 4-5 รอบแล้วอะนะคะ ให้รู้เลยว่ามันมีอุปสรรคแค่ไหน แต่จงจำเอาไว้นะคะว่าทุกอย่างมันมีแรงขับเคลื่อนจงใช้พลังแห่งแรงศรัทธานั้นจงเชื่อมั่นบอกกล่าวพระองค์แล้วจงดำเนินไปในทิศทางที่คุณควรจะเป็นควรจะไป อย่าให้อุปสรรคอันน้อยนิดมาขัดขวางเรือใหญ่ จงดำเนินชีวิต ไปด้วยแรง ไปด้วยสติ ไปด้วยความพยายามและแสงสว่าง จงทำให้โลกเป็นพลังงานบวกด้วยมือของคุณ จงสร้างและสรร สิ่งที่เรียกว่าความสุข ด้วยตัวคุณ อย่าไปถามหาความสุขข้างนอกค่ะ ตอนนี้คุณกำลังถามหาความสุข เพราะฉะนั้นความสุขมันอยู่ที่ตัวคุณ ความสุขคือการบูชาพระองค์ ความสุขคือการทำงานแล้วได้เงิน ความสุขคือการที่คุณกินอาหารอร่อยๆ แค่นั้นก็พอ ไม่ต้องไปคิดไกล ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ ชีวิตเรามันต้องเป็นไปตามกลไกของธรรมชาติ แต่จงจำเอาไว้ว่า องค์มัสยอวตาร องค์พระพิฆเนศนะคะ และองค์พระแม่โพธิ์ศพเนี่ย สามสิ่งเนี้ยมันคือสามสิ่งที่บ่งบอกได้เลยว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันล้วนแต่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน นะคะเพราะฉะนั้น หากคุณรู้สึกคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะจงเชื่อมั่นว่ายังมีพ่อแม่พี่น้องและยังมีเทวดาพระเป็นเจ้าที่ดูคุณอยู่ค่ะ นะคะขอให้องค์พระพิฆเนศวรประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณกราบไหว้ขอให้ท่านประทานพรให้แก่คุณฝ่าฟันอุปสรรคความเบื่อความหน่ายของคุณออกจากชีวิตได้นะคะขอบคุณค่ะ มาค่ะกองสุดท้ายค่ะ กองน้องครีม นะคะเรามาดูกัน นะคะขอให้ องค์พระพิฆเนศวรนะคะสิทธิต่างๆนะคะแห่งพรจงเป็นของคุณค่ะคนที่เลือกกองนี้นะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ มาค่ะโอเคกองน้องครีมนะคะขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองน้องครีมและขอเช็ค energy ของคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไพ่มันพลิกกันอยู่นะคะ เห็นไหมอุปสรรคมาอีกแล้วน้องหมาไอเก่งมากค่ะ ไปกินน้ำค่ะลูกอย่าไอตรงนี้ค่ะมันเข้าคลิปแม่นะคะลูกขา ขอเช็ค energy หน่อยนะคะของคนที่เลือกกองน้องครีมค่ะ ไพ่สองดาบนี้ออกมาทุกกองเลยนะเอาจริงๆเนี่ย Two of Swords นะคะ เหนื่อยทุกกองเลย Empress Seven of Wands Knight of Cups Temperance คนที่เกิดอยู่ในคนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม วันพุธจันทร์อังคารศุกร์เสาร์นะคะ แม่กำลังมองว่าตอนนี้ ตัวของคุณเองอะถามว่ามีความสุขไหมก็มันก็มีความสุขแต่มันจะไม่มีความมันมีความสุขกายแต่มันไม่ได้มีความสุขใจกับสิ่งที่คุณแสดงออกมา คุณพยายามบอกตัวเองว่ามีความสุขนะแต่คุณไม่ได้มีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก หรือในลักษณะที่คุณกำลังเหนื่อย เหนื่อยตรงไหนเหนื่อยที่ต้องพยายามอะไรหนึ่ง พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวันสองพยายามปรับสมดุลในชีวิตของตัวคุณเอง ไพ่ถ้วยขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะมากคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักอย่างที่บอกหรือ ครอบครัวไม่ได้มีความสุขแบบที่เห็นแบบที่เป็น บางคนนะคะในที่นี้อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและสู้ฟันชีวิตหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวที่บริวารไม่ได้ ร่วมมือก็ได้ หรือในลักษณะที่บางคนเนี่ยค่ะเป็นหัวหน้าคนแล้วจะต้องแบบ คอยควบคุมลูกน้อง จนเหนื่อย บางคนก็อาจจะเหนื่อยใจกับหัวหน้าก็ด้วยนะคะณเวลานี้มันเป็นไพ่ Temperance คือการรักษาสมดุลบางสิ่งบางอย่างในชีวิต มันเป็นอะไรที่ คนรอบข้างอะไม่เข้าใจในตัวคุณเลยแล้วคุณก็ไม่เคยพูดว่าคุณต้องการอะไรนี่คือประเด็นกันนะฮะ เรามาดูกันว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าคุณกำลังร้องขอหรือท่านรับรู้ไหมฮะในสิ่งที่คุณทำสามดาบ รับรู้นะคะแต่แบบว่าบางอย่างมันมากเกินไปหรือในลักษณะขอเกินกรรมสองไม้เท้า เนี่ยไอสิ่งที่บางครั้งเนี่ยคนนี้อาจจะขอแล้วไม่ค่อยสมหวังบางคนขอเรื่องความรักกับองค์พระพิฆเนศเนี่ยถามว่าได้มันไม่ได้แหละแต่ขอให้แฟนเก่ากลับมาอย่างเงี้ยถ้าเขาไปมีคนอื่นแล้วมันก็ไม่ใช่เนี่ย ได้ค่ะแล้วคุณสัมผัสว่าท่านมีอยู่จริงบางคนบูชาองค์พระพิฆเนศด้วยสีแดงนะคะหรือแบบว่ามีรูปปั้นเล็กๆหรือแบบว่าอาจจะมีผ้ายันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย The Devil ขึ้นมาคุณรู้ไหมว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย Devil กับ The Death น่ะแม่มองว่าบางครั้งที่คุณขอพระองค์ไม่ได้หรือไม่สำเร็จหรือล่าช้าเนี่ย มันเกิดมาจากกรรมหรือสิ่งที่เกินกรรมมากจนเกินไปหรือยังไม่ถึงเวลา แต่ถามว่าท่านรับรู้ไหมท่านรับรู้ค่ะ แต่ถามว่าท่านช่วยไหมท่านช่วยแบบเต็มที่นะคะในสิ่งที่มันไม่เกินแรงกรรมของคุณนะต้องบอกแบบนี้ Devil กับ Death น่ะ กำลังมองอยู่สองอย่างคุณอาจจะขอให้ได้รับความยุติธรรมในชีวิตหรือคุณขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ครอบครัวบางสิ่งบางอย่างมันเกินกรรมจนเกินไปแม่พูดได้อย่างเดียวเลยว่ามันเกินกรรมจนเกินไปเพราะฉะนั้นลองพิจารณาก่อนที่จะขอใดๆนะคะไพ่จะ Lover ขึ้นมาเนี่ยคุณรักพระองค์มากบางคนบูชาพระแม่รัศมีคู่กับองค์พระพิฆเนศวรหรือแบบว่าบูชาเป็นครอบครัวด้วยซ้ำเพื่ออยากให้ครอบครัวดี แม่กำลังมองว่าตอนนี้มันติดขัดแค่ตัวของคุณเองต้องรู้จักปล่อยวางก่อน นะคะรู้จักปล่อยวางแล้วก็อ่ะโอเคอะไรที่มันไม่ได้ก็ปล่อยไปแล้วก็มองถึงความเป็นไปได้ให้มากที่สุด เวลาจะทำอะไร บางคนขอเรื่องสุขภาพแต่ก็ไม่เคยดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นมันต้องปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้ไม่ยกตัวอย่างนะคะ พระองค์จะขจัดอุปสรรคอะไรออกจากชีวิตของคุณคะ The Tower ความเจ็บปวด ความชอกช้ำ เรื่องราวไม่ดีเป็นไพ่ Seven of Cups แต่จงจำเอาไว้ว่าบางสิ่งบางอย่าง อย่าทำให้มันเหนือกฎแห่งกรรมมากจนเกินไปไพ่ Judgment ท่านไม่สามารถเปลี่ยนกรรมคุณได้ แต่ท่านสามารถช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง และรองรับไม่ให้คุณเจอชีวิตอะไรที่มันหนักไปมากกว่านี้ ไพ่ห้าไม้เท้าเกิดขึ้นมาค่ะ สมมติ คุณอาจจะขอว่าขอให้ชีวิตของคุณเนี่ย ไม่มีศัตรูซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ขอให้ทุกคนรักคุณ แต่คุณก็ต้องทำตัวให้น่ารัก คือทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามเหตุและผลแม่ใช้คำนี้ก็แล้วกัน ท่านจะขจัดในเรื่องความหม่นหมองทางใจของคุณนะคะ แต่จงจำไว้ว่าอย่าเหนือกรรมเป็นพอ ทีนี้เรามาดูกันว่าคำแนะนำของไพ่ Oracle เนี่ยคืออะไร ไพ่ขันธกุมารค่ะ ไพ่ยมนานะคะ และไพ่องค์พระกฤษณะ ยมนาเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับแม่น้ำเนาะ แต่แม่กำลังมองว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องไหลลื่น ในชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องขยัน ถ้าคุณอยากเรียนเก่ง คุณต้องอ่านหนังสือ เดี๋ยวจะมีโอกาสหยิบยื่นมานะคะ เรื่องราวดีๆ จะหยิบยื่นมาในไม่ช้านี้ แต่จงจำเอาไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณทำอะไรที่มันเหนือแรงกรรมของคุณยังไงก็ไม่สำเร็จ เช่น แม่ยกตัวอย่างความรักก็แล้วกัน เขาไม่รักคุณ คุณจะทำให้เขารักมันก็ไม่ใช่ คุณอยากมีโชคร้อยล้านล้านหนึ่ง แต่คุณซื้อหวย5 บาท10 บาทมันก็ไม่ใช่ นะ คุณก็ต้องเอาแต่พอดีพอดีทำอะไรแต่พอดีพอดีและมีสติกับมัน แล้วก็จงมองเห็นและผลในชีวิตของคุณว่า อ๋อ ที่มันไม่ได้เพราะแบบนี้ ที่มันได้เพราะแบบนี้ ต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่งว่าความเชื่อมั่นมันคือสิ่งที่ทำให้ศรัทธาของคุณเกิดผลนะคะ เชื่อมั่น มุ่งมั่นทำและอย่าเหนือแรงกรรมของคุณค่ะ โอเคนะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ Nomsweetwitch56356 นะคะ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้องค์พระพิฆเนศ อวยพรให้ทุกท่านมีความสุข แต่จงจำไว้ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้ามันเหนือกรรม มันเหนือแรงกรรม จนเกินไปมันก็ไม่ใช่ ทำทุกอย่างให้เกิดความพอดีในชีวิตค่ะ ถ้าเรารู้ว่าอันนี้มันคือกรรมของเราก็แค่ยอมรับมัน แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น โดยการมองให้มันเป็นโลกในแง่บวกมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะดีค่ะ อยากมีเงินแต่ไม่ทำงานก็เท่านั้นค่ะ อยากมีเงิน100 ล้าน ถ้าอยากจะเล่นหวย เพิ่มให้เงิน100 ล้าน คุณต้องคิดว่าคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ จริงไหม5 บาทมันคงไม่ได้100 ล้านแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายใดๆแล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ได้รับพรในองค์พระพิฆเนศวรนะคะ ขอองค์พ่อหรือองค์ปู่พระพิฆเนศเนี่ยที่คุณนับถือและบูชาขจัดอุปสรรคอันตรายและปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ออกไปจากชีวิตของคุณโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีนะคะลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ